Everybody today นะคะ แม่น้องเอวานะคะ จะพาทุกคนไปกินย่างเนยนะคะ ย่างเนยอยู่พลสวรรค์ หิวมากอยากกินนะคะ คือไม่ได้กินนานมาก นานมากเท่ากับประมาณอาทิตย์ที่แล้วก็กิน แต่ว่าอยากกินอีกนะคะ จัดไปนะคะ เนื้อ 1 กิโลแล้วก็ซีฟู้ดนิดหน่อย โอเคนะคะ กระทะมาแล้วนะคะ ทำการใส่เนยใส่ผัก แล้วก็ย่างเนื้อลงไปนะคะ คือหิวแล้วค่ะ โอเค แป๊บเดียวคือเนื้อสไลด์แบบบางมาก แป๊บเดียวคือสุกค่ะทุกคนค่ะ แต่เนื้ออย่าทำให้มันสุกมากนะคะ เดี๋ยวมันจะหยาบนะคะ ทุกคนค่ะ กลับไปกลับมา อาหารทั้งคู่นิวซีแลนด์ ล็อตแรกคือหิวค่ะ รีบถ่ายกินไปโดยแบบไม่ได้ถ่ายคลิปเลย พอแบบอยู่ท้อง โอเค ถ่ายคลิปนิดนึง โอเค อากินบ้าง บ่กิน อากินเอง เอาแซ่บ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่ แซ่บอีหลี กินผัก กินผักนำ ยำยำยำ กินเนื้ออีกคำ กินเนื้ออีกคำ ฮ้อนเด้สาเป่า ยำยำยำ อ่ะ เพื่อนกินแล้ว ดูเขากับลูกกินสิ อ่ะ ก็สิเบิดเลยเด้บัดนี้ เกี่ยงกัน มึงกินไหม กูกินไหม มึงกินไหม กูกินไหม เอา กินก็ได้ กินก็ได้ กินโซ่ก็ได้ เอา อยากกินโซ่ เอา ฮ้อน โอ้ย ฮ้อน เอา อิ่ม เบิดไป กลับบ้านบาดนี้